สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถสวยๆมาอัปเดตอีกแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นสาวก SUV นะครับ7ที่นั่งนะครับของค่าย Honda นะครับสวยๆคันนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากจริงๆนะครับระบบออปชั่นจัดเต็มนะครับ เป็น Honda นะครับ CR-V นะครับเป็นเครื่อง 1.6 นะครับดีเซลนะครับงงไหม ปกติ Honda จะมีแต่เครื่องเบนซินนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.6 ดีเซลนะครับเป็น SUV 7 ที่นั่งนะครับ ป้ายแดงนะครับอยู่ 1,700,000 บาทนะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเสนอขายเพียง 999,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถ SUV ที่สวยน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรถ SUV ช่วงล่างนุ่มๆนะครับเกาะถนนนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เลยนะครับเป็น 1.6 EL นะครับเป็นโมเดลปี 2017 นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับสวยๆเลยนะครับสีขาวนะครับเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้นะ ก็เป็นรถนะครับเหมาะนะครับผู้ใหญ่หรือวัยทำงานใช้นะครับราคา 999,000 นะครับป้ายแดง 1.7 ล้านนะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดไปได้ เกือบครึ่งนะครับประมาณ 40% จากตอนเปิดตัวป้ายแดงนะครับเป็นเครื่อง 1.6 EL นะครับ เป็น D-Tech นะครับเป็นเครื่องยนต์ iDTech มีเทอร์โบนะครับ เป็นขนาดเครื่องยนต์ที่ CC เล็กนะครับ แต่ว่ามีเทอร์โบนะครับช่วยในการขับเคลื่อนและประหยัดน้ำมันนะครับรถสมัยใหม่จะนิยมนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กลงนะครับแต่มีเทอร์โบเข้ามาช่วยปั่น ให้รถมีแรงบิดที่สูงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ CR-V ปี 17 นะครับราคา 999,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจออกรถมือ2นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับว่ามี Honda ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับเคยเห็นแต่ใน Mazda เนาะแต่อันนี้เป็น Honda นะครับ เป็นเครื่อง iDTech นะครับเป็น Dream Earth นั่นเองนะครับเป็นเครื่องรักโลกนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าโฉมนะครับสวยนะครับ สวยดูหรูดูแพงนะครับได้ทะเบียนนี้เลยนะครับเลขสวยด้วยนะครับ711อะไรนะ7919นะครับ กันไฟด้านไฟหน้านี่เป็นแบบ LED นะครับสวยมากนะครับดูนะครับ โคมไฟใสๆเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีแบบคราบแลกเกอร์อะไรเลยนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็มีสีดำด้านนิดหน่อยนะครับพร้อมโลโก้ Honda สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ gloss black นะครับสวยๆรถเพิ่งเข้ามานะครับไมล์น้อยนะครับคันนี้นะ รถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไมล์คันนี้นะ 85,000 กิโลนะครับ รถปี 17 ไมล์ 85,000 กิโลนะครับ ส่วนด้านล่างก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ เป็นแบบ Super Minor Change เลยนะครับ นี่ครอบโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็น LED แบบเป็นช่องช่องช่องเหมือนไฟด้านบนเลยนะครับ ชุดกันชนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ พร้อมกระจังหน้ารังผึ้งสวยๆเลยมีดีไซน์นิดนึงนะครับ โอ้ยสวยมากจริงๆนะ รถคันนี้นะ CRV นะครับ ปี 17 999,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ชุดกันชน Minor Change นะครับ สวยๆ ไฟหน้า LED นะครับ เป็นแบบ Super LED นะครับ มี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับ โคมไฟนี้ใหม่ๆนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดกันชนแนบสนิทสีเดิมทั้งคันนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน คันนี้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะ หน้า 60 รอบคัน 80 เลย มืดตื้อๆเลย เหมือนรถผมเลย มืดมากนะครับ กลางคืนนี้ต้องเปิดกระจกถอยนะครับ มองไม่เห็นนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ เป็นลายใบพัดนะครับ ดูลักษณะจะคล้ายๆใบพัดวนๆฝั่งนี้นะครับ เป็นแม็ก5รู100นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียนะครับ ยางตรงรุ่น SUV เลยนะครับ เป็นอะไรนะ Performance SUV นะครับ เป็นยางเฉพาะสำหรับรถ SUV ก็จะมีแก้มยางที่หนานิดนึงนะครับ พอรถ SUV นะครับ จะเป็นรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ น้ำหนักตัวรถของคันนี้ก็น้ำหนักอยู่ตัน7นะครับ แต่เครื่อง1,600นะครับ แต่เป็นเครื่อง1,600เทอร์โบนะครับ นี่นะครับ ชุดสปริงโช้คเดิมทุกอย่างนะครับ ตัวรถนะ body part เดิมๆนะครับ มีคิ้วล้อมาให้ก็ประมาณ 3 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งแล้วกันนะ 2 นิ้วครึ่งนะครับ สวยๆเลยตัดกับสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างขอบประตูนะครับ ทั้ง 4 บานนะ จะเป็นสีดำด้านนะครับ จะยาวลงมาจากล้อนะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้แล้วก็เป็นอันนี้นะ สวยๆเลยนะครับมีโครเมียมมาด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์นี้สวยมากคันนี้นะครับ สีขาวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ID Tech นะครับ เป็นดีเซล 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับ สวยมากนะครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED แบบใหม่นะครับ เป็นเส้นเล็กๆ แต่สว่างมากนะครับ เพิ่มแบบว่าให้การมองเห็นกลางคืนดีขึ้นนะครับ ตรงหูช้างเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้มีโครเมียมให้ ยาวไปถึงกระจกด้านหลังเลยนะครับ กระจกก็ต้องบอกว่าเป็นกระจก Honda ทุกบานนะครับ สวยๆนะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับคันนี้นะ ด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาเหมือนกัน เป็นยางกู๊ดเยียร์เช่นกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากคันนี้นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ สีเดิมทั้งคันสวยๆเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคัน body part งามหยดเลยคันนี้นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ เหมือน Transformer เลยนะ เป็น LED นะครับ เป็น LED ตรงไฟเบรกไฟหรี่อะไรต่างๆนะ แต่ไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับ นี่นะครับจะเป็นเส้นโค้งขึ้นไปยาวตรงไปทางนู้นเลยนะครับ ด้านบนมีครีบ shark นะครับเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับ อันนู้นนะ แล้วตรงนี้เป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ ของแท้ๆเดิมสู่โรงงานเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับคันนี้นะ เป็น CRV ที่เป็นเครื่องดีเซลที่น่าใช้นะครับ เปิดตัว1.7 ล้านนะครับ ใครที่ชอบ รถที่เป็นดีเซลแต่ว่าอารมณ์เหมือนแบบช่วงล่างรถเก๋งอะไรแบบนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับ CR-V คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับไฟท้ายนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ โคมแท้ๆโคมเดิมๆนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมหนักนะครับ ไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนะครับโลโก้ Honda นะครับ สีโครเมียมนะครับคันนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี่โลโก้นะครับ AWD ก็คือว่าเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับแต่ว่ามันจะ balance อาจจะเป็นหน้า40หลัง60หรือหน้า30หลัง70อะไรประมาณนี้นะครับเป็น CR-V นะครับสีขาว สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับกระจกด้านหลังนะครับเบอร์ประมาณ60มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะกระจกแท้นะครับ Honda นะรถไม่เคยโดนท้ายนะครับสังเกตนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเปิดท้ายไฟฟ้านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมี kick sensor ไหมนะครับแต่ผมกดเปิดเอาแล้วกันเป็นท้ายไฟฟ้านะครับเหมือนในตัว Fortuner เลยนะครับ ราคา 999,000 นะครับเป็นตัวแบบว่า ขับ4แบบ all time เลยก็คือตลอดเวลานะครับ มันจะมีขับ 4 แบบ full time all time อะไรถ้าเป็นใน Toyota จะเป็น full time แต่อันนี้เป็น all time ก็คือ AWD ก็คือขับ 4 ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ดูนะครับฝาท้ายนะครับเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับซีลโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับบริษัทเปิดมานานกว่า 22 ปีนะครับรถทุกคันนะครับสวยคัดเกรดนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนตามคอนเซปต์เลยนะครับ รถสวยคุณภาพดีเลยนะครับที่นี่เพชรยนต์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ค้ำโช้คไฟฟ้านะครับพอเราเปิดท้ายค้ำโช้คก็จะทำงานเป็นแบบไฟฟ้าสวยๆนะครับเดิมๆนะครับตัวรถ สภาพนะครับผมบอกเลยเนียนกริบ 100% นะครับคันนี้เป็น SUV 7 ที่นั่งนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ยผู้ใหญ่นั่งได้นะแต่ตอนนี้ผมพับเบาะลงไปอยู่นะครับ มีช่องเก็บสัมภาระนะครับมีที่วางแก้วน้ำอะไรให้เสร็จสรรพนะครับ ตัวเบาะนะครับสวยๆเลยนะครับเบาะเนียนๆนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่ผมชอบไปสวยนะครับ ตรงเบาะแถว3ก็ยกได้นะครับยกขึ้นมาได้จะเป็นระดับนี้นะครับ แต่อันนี้พอดีเมื่อกี้ผมอะ เข้าไปถ่ายรูปเบาะแถว2นะครับผมก็เลยขยับถอยหลังกลับมานะครับตรงนี้มันก็เลยดู เล็กไปนิดนึงนะครับแต่นั่งได้นะครับผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งสบายเลยเวลาจะปรับเอนนะครับเรายกอันนี้นะนี่ปรับเอนได้นะครับ นอนได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่า นอนได้นะครับดึงแล้วก็ดึงหัวหมอนอันนี้ขึ้นมานะครับเนี่ย โหนอนได้สบายๆเลยนะครับ คือเดินทางไกลนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัว CR-V นะครับต้องบอกว่าชุดช่วงล่างของเขานะครับเป็น ไอ้นี่นะมันไม่ใช่เป็นแบบว่ารถกระบะนะครับ ผมมุดเลยแล้วกันนะนี่มันเป็นเหมือนอยู่ในตัว Subaru Impreza นะครับมันเป็นรถที่มีเพลาหลังแต่ว่าเป็นปีกนกอิสระนะครับงงไหม นะครับชุดท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เนี่ยเห็นเพลาไหมครับตัวเพลาหลังอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าเวลามันขับออกซ้ายออกขวามันจะเป็นขับแบบอิสระนะครับ มันจะไม่ใช่เหมือนเป็นคานแข็งในรถกระบะนะครับ มันจะเหมือนอยู่ในตัวรถยุโรปหลายๆแบรนด์นะครับที่เป็นตัวขับ4นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับกับราคา 999,000 เป็นรถที่น่าใช้และสุดคุ้มมากนะครับ ภายในของ CR-V คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์นี้สุดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ หลังคาด้านหลังนี้มีแอร์4ช่องเลยนะครับหลังคาสะอาดนะครับไม่มีคราบยันอะไรเลยนะครับไฟทุกดวงเป็น LED หมดเลยนะครับแม้แต่ภายในห้องโดยสารก็ตามนะครับ ตัวเบาะนี่โอ้โหสวยมากนะครับ ดูนะครับให้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่าเนื้อเบาะนะครับผิวนะครับ ผิวสัมผัสของเขานะเป็นแบบมีช่องแบบเวลานั่งอะไรเงี้ยเราจะแบบเบาะไม่ขาดนะมีแบบให้ระบายอากาศออกมานะครับแล้วก็เดิน stitching เป็นสีฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวเบาะนี้สวยๆเลยพับได้2ระดับนะครับ ตัวเบาะสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูนะครับที่เลื่อนอยู่ใต้ล่างนี่นะครับก็ถ้าเลื่อนเดินหน้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นนั่งได้สบายนะครับเขาเรียกว่า headroom นั่งดีนะครับพอเลื่อนเบาะขึ้นมานะครับเบาะแถวหลังก็จะกว้างขึ้น นะครับเบาะแถวหลังก็จะกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องเลื่อนกลับที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ แต่ต้องบอกว่าตัวรถนี่ น่าใช้นะครับสวยสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมเรียนแจ้งตรงๆเลยนะครับกับราคา 999,000 นะครับ แผงประตูนะก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลายไม้นะให้อารมณ์แบบ ผู้ใหญ่แบบนุ่มๆนะครับตรงนี้เป็นหนังแท้นะครับเดิน stitching คู่มาเลยนะครับตรงนี้ก็เช่นกันเป็นหนังแท้เหมือนกันนะครับ ตรงมือปรับกระจกตรงนี้เป็น สีดำ gloss black นะครับแต่อันนี้เขาลงแว็กไว้แบบเงามากนะครับจับนี่ลื่นหัวแตกเลยนะครับ มือเปิดเป็นสีเทานะครับตรงนี้เป็นลายไม้ยาวมาแล้วก็มี tweeter ฝังมาตรงนี้นะครับ ลำโพงดอกกลางอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้มี tweeter ก็คือชุดเครื่องเสียงนี่ไม่ต้องบอกเลยสบายนะครับหายห่วงเลยตัวเบาะนี่สวยๆเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดรถสภาพใหม่ๆนะครับป้ายแดง 1,700,000 นะอย่าลืมนะครับคันนี้ขาย 999,000 นะครับ มีแอร์ด้านหลังให้นะครับมีชุดUSB ให้นะครับเป็น 2.5 แอมป์นะครับ ตัวเบาะนี่ สุดๆจริงๆนะปรับนี่แทบนอนได้เลยนะ แล้วก็มีที่ล็อก คาร์ซีทนะครับนี่นะ เป็นที่แบบล็อกเบาะเด็กนะครับเป็น CR-V เครื่องดีเซลที่ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ และแน่นอนนะครับคันนี้มันกุญแจ Smart Keyless นะครับตามโลโก้นี่เลยสัญลักษณ์ เส้นๆนะครับ นี่เราผมพอดีผมมีกุญแจอยู่นี่นะครับ นี่พอจับปุ๊บก็เปิดได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะ CRV ปี 17 ไมล์ 85,000 กระจกแท้ทุกบานตัวรถไม่เคยโดนชนเลย ผมกล้าการันตีนะครับ บริษัทยินดีซื้อคืนนะครับ ดูได้เลยนะครับเป็นอาร์คเป็น robot อะไรต่างๆนะครับ ราคา 999,000 บาท เอ้ย 999,000 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไมล์ 85,000 นะครับ เป็นรถ CRV เครื่องยนต์ดีเซลเป็น SUV ที่น่าใช้มากนะ เป็นลายไม้สวยๆนะครับ ตัดด้วยสีเทานะครับ เป็นสีแล้วก็สีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นสีเทานะครับ ตัวปรับกระจกนะเป็นออโต้4บานนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดละนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับ ล็อกกระจกเด็ก ล็อกกระจกเด็กก็คือหมายถึงว่าล็อกกระจกบานหลังบางทีเรามีเด็กน้อยนั่งอยู่นะครับกันอุบัติเหตุเนาะ นี่ก็เป็นสีดำ gloss black นะครับ ตรงเสา A มี tweeter มาให้นะครับคันนี้นะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี paddle shift มาให้ โอ้โหเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย ผมนี่ตัดจริงเลย ผมไม่เคยเห็นนะครับ รถที่ เป็นรถ Honda ที่แบบออปชั่นแบบสุดๆ ขนาดนี้จริงๆนะครับ ตัวเบาะนี่เป็นสีดำสวยๆ แล้วดูความหนาของเบาะนะ ความหนาของเบาะมือผมใหญ่มากเลยนะครับ ความหนาของเบาะ นะครับ หนามากนะครับ เพราะว่าในตัวเบาะมันมีแอร์แบ็กมาด้วยนะครับ มันมีแอร์แบ็กมาด้วยเนี่ยตามโลโก้สัญลักษณ์เลย มันจะมีแอร์แบ็กปีกเบาะนะครับ สองฝั่งแล้วก็จะมีบนราวนู้นนะครับ แล้วก็มีตรงเสา A นะครับ ก็คือมีแอร์แบ็กรอบทิศทางเลยนะครับสำหรับตัว CRV ก็แน่นอนอยู่แล้วครับกับราคานะครับ ระบบความปลอดภัยของเขาย่อมสูงตามอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับรอบทิศทางเลยนะครับ มีดันหลังให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้เป็นที่ดันหลังนะครับ อันนี้ปรับเอนนะครับ ปรับเอน อันนี้เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็สูงต่ำ นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ แล้วก็เราสามารถสั่งเปิดท้ายได้จากตรงนี้นะครับ และมี Traction Control มาให้นะครับ ตรงคอนโซลด้านบนนะครับ ก็มีลายไม้นะครับ ตกแต่งมาสวยๆเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ช่องแอร์เนาะ ตรงนี้มีสีดำ gloss black นะครับ แล้วก็เดินด้ายจริงมาหุ้มด้วยหนังนะครับ แต่เนื้อพวงมาลัยนี้ต้องบอกว่า น่าใช้มาก คือกระชับมือนะครับ สวยนะครับ ตัวไฟก็เป็นออโต้นะครับ มีระบบ blind spot มาให้อีก เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะกล้องจะแจ้งเตือนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าไหนๆก็รีวิวยาวแล้ว ให้ดูแบบเต็มๆครบๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับครบๆนะครับ ลักษณะพวงมาลัยตรงนี้จะเหมือนในตัว Honda Civic นะครับ นี่นะฝั่งนี้เป็น Cruise Control นะครับ เรากดใช้ได้เลยนะครับ พร้อมโลโก้ Honda สวยๆ ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ บลูทูธรับสายวางสายเปลี่ยนเมนูหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มาพร้อม Paddle Shift นี่นะครับ เป็นเกียร์ Paddle Shift สองฝั่งบวกลบนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ด้านล่างแล้วกันเดี๋ยวไล่จากนี้เสร็จเดี๋ยวผมขึ้นไปสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ ด้านในไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ สวยๆนะครับ เป็นหนังสีดำไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบ เป็นจานข้าวเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะ นี่นะครับก็มีช่อง power outlet USB HDMI ให้ครบหมดเลยนะครับ เป็นช่อง เก็บของนะจริงๆผมก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันมีช่องอันนี้นะ แบบถ้าใครแอบแฟนซื้อรถก็เนี่ยที่ซ่อนตังเลย เก็บได้เป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ ซ่อนในนี้นะ อันนี้ปิดไว้นะครับ ก็จะมีdetail เล็กๆของเขาให้สวยๆนะครับ เพิ่มความหรูหรานะ วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับ ตรงนี้มี power outlet เอาไว้แบบบางทีติดกล้องนะครับ หรือชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรตรงนี้นะ สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มอะไรเนี่ย เวลาเกียร์เกิดเกียร์แบบเกิดมีปัญหานิดนึงเราสามารถเปิดตรงนี้ได้เนาะ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ push นะครับ ก็คือแบบกดหมดเลยนะครับ P R N นะครับ D นะครับ S นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วอันนี้เป็นปุ่ม hold brake นะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม auto start นะครับ auto start ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงกดกุญแจแล้วสตาร์ทนะ คือเราติดไฟแดงนะครับ เราเหยียบเบรกปุ๊บเครื่องยนต์จะดับ นะครับ จะตัดระบบส่งกำลังออกนะ แต่แอร์ทำงานปกตินะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Econ ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันนะครับ ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับ กับ CR-V ดีเซลคันนี้นะ เดี๋ยวเห็นพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเอากุญแจไปไว้ไหนเนี่ย นี่นะครับ ติดไหมเนี่ย นี่ติดแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ไว้นะ เป็นกุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจเหมือนตัว Honda นะครับ ปกติทั่วไปแต่ผมขยับกล้องให้ดูก่อนนะ ตัวแอร์เย็นมากนะครับนี่พวงมาลัยเป็นแบบ นี่ผมเปลี่ยนเป็น Super View เลยนะครับ สวยมากนะพวงมาลัยขนาดดีเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อนนะครับ ส่วนหน้าจอตรงเนี้ยแสดงผลเป็น LED ทั้งหมดนะครับ มีแบบให้ดูอะไรต่างๆ ค่าอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ นี่เราดูว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ดูอะไรได้หมดเลยนะครับอะไรเนี่ยไม่มีชงกาแฟไม่มีนะครับ อันนี้ Entertainment รับสายบลูทูธวางสายอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบ Cruise Control นะ เห็นไหมพอเรากดใช้ปุ๊บมันจะขึ้นตัวหนังสือ Cruise Main นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่แสดงผลของน้ำมันนะครับ แล้วก็ Trip A Trip B เบรกมือนะครับ ไฟ belt นะครับ ฝั่งนี้เป็นอุณหภูมิเครื่องยนต์นะ Cool High นะครับ ตามปกติเลย แต่จอแสดงผลเป็น LED ทั้งหมดนะครับ หน้าจอก็จะมีที่วัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ กับเวลาและเลขไมล์นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้มันจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย นะครับ มันจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย แล้วก็มีที่ฉีดน้ำด้วยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็โอเคนะ ผมว่ายังนิ่งๆเงียบๆอยู่นะครับ นี่เป็นระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ หน้าจอนี่สวยมากเลยนะครับ เหมือนอยู่ดาวอังคารนะครับ เป็นดำๆจุดๆๆนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนเผื่อใครเปิดอะไรไว้เดี๋ยว งานเข้าอีก นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ นี่มี map ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยนะครับ เป็น touch screen ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ ช่องแอร์ด้านบนมีสวยๆเลย ชุดคอนโซลตรงนี้เป็นลายไม้ตัดสีดำนะครับ เปิดด้านล่างได้อย่างเดียวนะครับ มีชุดสำเนาเล่มอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตแอบดูก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ มาจากภัทรลิสซิ่งนะครับ รถปี 17 แท้ๆ สวยๆ เครื่องดีเซลนะครับ 160 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ เครื่อง 1,600 ดีเซลนะครับ เทอร์โบ รถเดิมๆนะครับ รถทุกคันตรวจประวัติได้หมดนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้เลยนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาผมเปิดออโต้เลย เวลาเราจะลงเราปิดอย่างเดียว ฝั่งนี้ปรับพัดลมนะครับ สวยมากจริงๆ คันนี้นะ เป็นเนี่ยแอร์แยกตู้ซ้ายขวานะ อิสระ ซ้ายผมเปิดไว้ 23 แล้วกันนะ ขวาผมเปิด 25 เห็นไหมฮะ เนี่ย ผมเปิด 24 โอเค ต้องบอกว่ารถนี่แอร์เย็นๆ มากๆเลยนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกัน กดมาเกียร์ N ดีกว่า นี่นะครับ ถ้ากดเกียร์ D ปั๊บ รถก็จะไปข้างหน้าได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เกียร์ P พอกดเกียร์ P นะ กล้องก็แสดงผลนะครับ มันมีที่วัดระยะนะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง เราสามารถดูได้หลายแบบนะครับ นี่เราจะดูแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ส่องลงพื้นนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ45 องศา แต่อันนี้ก็เป็นแบบว่า 180 องศานะครับ สภาพสวยๆเลยคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้นะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า หน้าจอแบบเป็นทัชสกรีนเต็มระบบเลยนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาพ super view ให้ดูนะครับ ภายในนะ สวยๆเลยคันนี้นะครับ 999,000 นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คลิปยาวแล้วก็เอาให้คุ้มนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ยังรับชมจนจบนะครับ ตัวกล้องอาจจะโยนๆนะครับ ขออภัยนะครับ ใครสนใจออกรถมือสองก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062 นะครับ 640 7776 นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูทุกจุดเลยนะครับ แม้กระทั่งหัวน็อตนะครับ ดูนะครับ หัวน็อตซ้ายนะครับ เดิมๆไม่มีขันนะครับ แก้มซ้ายเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับ mark ยังอยู่นะครับผม ปั๊ม ABS อะไรต่างๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ ท่อแอร์เย็นปกติไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ นี่นะครับ รถเดิมๆนะครับ ท่อยางไม่มีแตกลายงานะครับ กล่อง ECU ด้านหน้าเรียบร้อยมีฝาปิดครบนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาซีลแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ฝาครอบท่อ ID นะครับ อันนี้เป็น สาย O2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ชุดเทอร์โบของเขาอยู่ด้านหน้านะครับ พร้อม wastegate กระป๋องนะครับ เป็นเครื่อง 1.6 เทอร์โบ ตรงนี้เป็นปีกผีเสื้อนะครับ นี่นะครับกรองแอร์อยู่ด้านนู้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะครับ นี่นะครับ สวยๆสะอาดสะอาดนะครับ หัวโช้คขวาก็เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซีลทางมะพร้าว mark จุดทุกอย่างครบน็อตเดิม นะครับ นี่นะครับ จริงๆ ผมไม่ค่อยได้รู้สเปครถเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็อาศัยดู นะครับ ก็ด้วยความเป็นผู้ชายเนาะก็ดูเอานะครับ ว่ารถอะไรยังไงอยู่ตรงไหนนะครับ ส่องให้ดูกันชัดๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีตัดแต่งสายไฟแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นเครื่อง Earth Dream ที่ผมบอกว่าเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream Technology ID Tech นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของค่าย Honda เลยนะครับ ชุดเทอร์โบอยู่ด้านหน้านะครับ นี่สวยๆเลย 1.6 เทอร์โบนะครับ ไดสตาร์ทใหม่ๆนะครับหม้อน้ำเดิมๆ คานเดิมเดิมทุกจุดนะครับ ฝาเดิมนะครับ ฝายังมีซีลประเก็นฝาอยู่เลยนะครับ รถไม่มีแกะนะ สวยๆนะครับคันนี้นะ กับราคานะครับ 999,000 บาทนะครับ ใครสนใจออกรถมือสองนะครับ หารถไว้ใช้งานก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ นอกจากเจ้า CRV คันนี้นะครับ คลิปยาวไปนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ CRV คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 EL ปี 17 ไมล์ 85,000 นะครับ ราคา 999,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าระบบไฟฟ้ารอบคัน ออปชั่นจัดเต็มนะครับ รถเป็นรถผู้บริหารรถหรู รถ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่า ดีเซล 1.6 ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ all time นะครับ สวยคุ้มๆ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ เหมือนที่ผมบอกอ่ะ 40%ป้ายแดง1.7 ล้านตอนนี้เหลือ 900,000 นะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง balance ดูนะครับว่ารถ มันจะสวยและสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ กับราคาที่ยังน่าใช้อยู่นะครับ โอ้ผมเองผมอยากได้เลยนะครับ แต่คงไม่มีปัญญาผ่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมฝากไว้นะครับ ยังไงใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ หรือจะ add ไลน์หรือโทรเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ